ซีรีส์ตอนนี้แม่เห็นบอกว่าใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่ใกล้แล้ว
เหมือน
ตอนนี้ประมาณถ่ายได้ประมาณครึ่งทางแล้ว
ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งครับผม
มีอุปสรรคอะไรไหมคะในต้องถ่ายในยุคโควิดแบบนี้อะไรเงี้ยมีอุปสรรคหรือว่ายังไงบ้าง
ใช่
อื
หรือว่ามันลื่นๆปกติ
ม
ก็จะมีการที่เราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นในการแตะต้องตัวกันอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องแบบทำความสะอาดให้มันมากขึ้นครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าก็เรื่องโควิดเรื่องโควิดเราต้องแบบใช้เจลล้างมือมากขึ้นอะไรพวกนี้ครับ
อ่า
love scene ทำยังไงล่ะคะ
แต่อินเหรอ
ต้องเว้นระยะ
ข้อยกเว้น
ต้องเว้นระยะยังไงหรือมันเว้นได้ไหมหรือมันยังไงคะ
ก็ชื่อก็บอก love scene
เราจะไม่โดนจับใช่ไหม ก็รอติดตาม
แสดงว่า love scene นี้ก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์เนาะ
ก็อย่างที่บอกเลยครับแซบครับ
เออ
หนักหนักกว่าเดิมหนัก
แสดงว่ามันดุดันกว่าซีซั่นแรก
หนักกว่าซีซั่นแรก
ปวดหัว
ก็
แค่7 ปีผ่านไปมึง
เลย
มันโตขึ้นอ่ะเนาะ
อะไรมันก็โตขึ้นใช่ไหม
อันนั้นก็สุดๆแล้วนะ
อะไรโตครับ
หมายถึงว่านิสัยชีวิต
อ๋อ
ใช่นิสัยใจคอก็จะโตขึ้น
ใช่ใช่
แล้วก็อาจจะมีแบบ ที่อื่น
อะไรอ่ะ
เสื้อใส่เสื้อ
ใช่ครับรอติดตามแล้วกันครับ
ในความใน
ครับ
part ดราม่ามันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามัน7 ปีผ่านไป
part ดราม่านี่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าจะเป็นดราม่าแบบที่ตัวละครจะมีเขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นครับผมการ
ดราม่าแบบผู้ใหญ่
ใช่จะมีแบบมี
นะฮะ
logic ที่อาจจะต่างจากเดิมมันต้องรอติดตามดูว่าไอ้ปมดราม่าที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยครับผม
นะคะ
โอเค
ตัวยืน insert
อ่ะยืนหน่อยถ่ายรูปหน่อยลูก
ยืนเสิร์ตแล้วกันลูก
โทษนะครับผม
แล้วก็เดี๋ยวต่อ
อ่ะขอด้วย